จิตปรุงแต่งหยุดมันไม่ได้ แต่ทำให้เป็นอนัตตาได้ การหยุดจิตปรุงแต่งสังขารไม่ให้เกิดขึ้นเลยนั้นเป็นเรื่องที่ทำได้ยากหรือแทบไม่ได้ ในขณะที่ยังมีชีวิตอยู่ เพราะเป็นกระบวนการทำงานปกติของขันธ์ 5 แต่เราสามารถเปลี่ยนความสัมพันธ์ที่มีต่อมันให้เป็นอนัตตา ความไม่มีตัวตน ได้ผ่านวิธีปฏิบัติดังนี้ครับ 1 เปลี่ยนจากผู้แสดงเป็นผู้ดู โดยปกติเมื่อจิตปรุงแต่ง เรามักจะกระโดดเข้าไปร่วมวงกับมัน เช่นเมื่อเกิดความโกรธ เรามักรู้สึกว่าฉันโกรธ วิธีทำให้เป็นอนัตตาคือการถอยออกมาเป็นผู้สังเกตการณ์ mindfulness เห็นว่าความโกรธปรากฏขึ้นเอง ไม่ใช่เราสั่งให้เกิด 1 2 สังเกตความไม่อยู่ในอำนาจ ลักษณะสำคัญของอนัตตาคือบังคับบัญชาไม่ได้ 2 ให้ลองสังเกตว่าเราสั่งไม่ให้คิดไม่ได้ เราสั่งให้หยุดฟุ้งซ่านทันทีไม่ได้ เมื่อเห็นว่ามันทำงานของมันเองตามเหตุปัจจัย เช่นมีรูปมากระทบจึงเกิดความคิด จิตจะเริ่มคลายความยึดมั่นว่าความคิดนั้นเป็นเราหรือของเรา 2 3 เห็นความเกิดดับอนิจจังนำไปสู่อนัตตา เมื่อจิตปรุงแต่งขึ้นมา ให้เฝ้าดูจุดจบของมัน ทุกความคิดที่เกิดขึ้นสุดท้ายต้องดับไปเองโดยที่เราไม่ต้องทำอะไร 3 เมื่อเห็นการเกิดดับซ้ำๆจิตจะตระหนักว่าสิ่งที่มามาไปไปอย่างชั่วคราวนั้น ไม่มีแก่นสารพอที่จะเรียกว่าเป็นตัวตนที่ถาวรได้ 4 ใช้หลักสักแต่ว่าฝึกสติให้เห็นอาการของจิตเหมือนเห็นปรากฏการณ์ธรรมชาติ เช่นเห็นฝนตกเห็นแดดออก ความคิดปรุงแต่งก็เป็นเพียงกระแสธรรมชาติของนามธรรมที่ไหลผ่านจิตไป 1 คำบริกรรมในใจ เห็นก็สักแต่ว่าเห็น หรือคิดก็สักแต่ว่าคิด เพื่อตัดวงจรการสร้างตัวตน เข้าไปรับผิดชอบในความคิดนั้น สรุปการหยุดจิตปรุงแต่งไม่ได้คือเรื่องจริง แต่การเห็นตามความเป็นจริง ว่ามันทำงานเองตามเหตุปัจจัย อนัตตา จะทำให้จิตใจไม่ทุกข์ไปกับสิ่งที่มันปรุงแต่งขึ้นมาครับ